ผมเองเป็นบุตรชายที่คุณแม่คุณพ่อห่วงที่สุดเรียนหนังสือก็ซ้ำชั้นนะครับเรียนไม่เก่งนะครับเดิมทีนะครับครอบครัวของผมเนี่ยคุณพ่อก็มีอาชีพรับซื้อข้าวเปลือกด้วยการไปซื้อข้าวของชาวนาเนี่ยแล้วก็ไปขายโรงสีช่วงที่คุณพ่อล้มป่วยเนี่ยการตามทวงหนี้ของชาวนาการซื้อข้าวการเอาข้าวไปขายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของผมนะครับไปเห็นบ้านของชาวนาที่ที่เราต้องไปทวงหนี้นะครับโอ้โหเด็กๆเขายังไม่มีข้าวยังไม่มีกับข้าวเลยแต่ว่าคิดว่าเราอยากจะออกจากจุดนี้แล้วนะครับเราไม่อยากจะออกทวงหนี้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ผมเริ่มเข้าสู่ธุรกิจการรวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อการค้าคิดว่ายิ่งทำมากก็ยิ่งได้กำไรมากพอผ่านไปเข้าปีที่หกปรากฏว่าเงินลงทุนก็ไม่พอละโหกู้กู้เป็นเงินหลายสิบล้านนะครับ เจ็ดแปดสิบ ล้านจึงทำให้ทั้งทั้งตัวเองและคนในครอบครัวเนี่ยมีแต่ความทุกข์นะครับ เราก็ได้ศึกษาว่าเอ๊ะแก่นแท้ของแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนี่คืออะไรนะครับอะไรที่เราต้องเพิ่มอะไรที่เราต้องลด อะไรที่มากเกินไปอะไรที่น้อยเกินไปนะครับอย่างแรกเลยที่มากเกินไปคือขนาดของธุรกิจใหญ่เกินไปตรงนี้เราต้องลด เพราะมันเกินกำลังของเรา ตอนนี้นะครับในบริเวณศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยประกอบด้วยพื้นที่ แปดสิบหก ไร่ ด้านหน้าสุดเนี่ยใช้ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยนะครับก็จะมีความสำคัญสองด้านก็คือด้านการศึกษาเรื่องชนิดพันธุ์ข้าวนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านการเรียนรู้ความงามนะครับวัฒนธรรมด้านข้าวตรงนี้มีพื้นที่รวมกันประมาณหกไร่นะครับด้านหลังก็จะเป็นแปลงอนุบาลกล้ามีพื้นที่ประมาณสามสิบไร่นะครับเรายังมีพื้นที่อีกเก้าไร่นะครับที่เป็นแหล่งน้ำที่ที่ที่สำคัญนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นบริเวณของโรงงานนะครับที่เตรียมวัสดุเพาะกล้านะครับ ธุรกิจได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ใช้เวลาอยู่หลายปีนะครับกว่าจะกลับมามาอยู่ที่เดิมได้นะครับแต่สิ่งที่เราได้ประโยชน์มากคือเรารู้แล้วว่าอะไรคือความพอเพียง ความสุขที่แท้จริงในการดำเนินชีวิตก็คือความสุขที่เราภูมิใจกับตัวเราเองกับสิ่งที่เรามีและกับสิ่งที่เราเป็น